สวัสดีค่ะทุกคนกย Sora Reader นะคะ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาชวนอ่านหนังสือที่มีหน้าปกเป็นนักเรียนหญิงกันค่ะ วันนี้เราเลือกมาอยู่ 3 เล่มนะคะ ที่มีหน้าปกเป็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดนักเรียนทั้ง 3 เล่มเลยนะคะ คือด้วยความที่หน้าปกมันเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ หลายๆ คนก็เลยเข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายของเขาน่าจะเป็นวัยรุ่นนะคะ หรือเด็กมัธยมที่น่าจะเหมาะกว่านะคะ แต่เราว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้ง 3 เล่มนี้นะคะวัยไหนก็อ่านได้นะคะ ถึงแม้เนื้อหามันจะเป็นเรื่องราวที่อยู่ในโรงเรียนนะคะ แต่ message สำคัญในหนังสืออ่ะเขาสื่อสารให้คนทุกช่วงวัยอ่ะคือถ้าเด็กนักเรียนอ่านก็จะได้มุมมองอีกแบบนึง แต่ถ้าผู้ใหญ่อย่างเราเราก็จะได้มุมมองอีกแบบนึง ซึ่งสิ่งที่เราได้ก็คงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคนอ่านนะคะเดี๋ยวมาดูเล่มแรกกันเลยดีกว่า เล่มแรกเลยก็คือเล่มนี้ค่ะ หากคุณตกหลุมรักทกโกซมนะคะ เขียนโดยฮอจินฮีนะคะ แปลโดยคุณทิตยาปิยพันธ์นะคะ เขาเกริ่นว่าเราละทิ้งโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักใครคนหนึ่งอย่างง่ายดายเกินไปหรือเปล่า หน้าปกแบบนี้นะคะก็คือเข้าใจได้เลยว่าเรื่องราวต่างๆ เกิดในโรงเรียนแน่นอนนะคะทกโกซมค่ะเป็นเด็กที่ย้ายเข้ามาใหม่นะคะ แล้วทีนี้ในห้องเรียนนั้นนะก็จะมีเด็กคนหนึ่งที่เป็นหัวโจกนะคะ ที่เหมือนกับเป็นควีนในโรงเรียนนะคะ ชื่อฮอจินฮีนะคะฮอจินฮีเนี่ยก็ปล่อยข่าวลือว่าทกโกซมเป็นแม่มดนะคะทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปคุยกับทกโกซมนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะมีตัวละครอีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าซอยุนมูนะคะ ซอยุนมูเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยสืบเรื่องราวต่างๆ ในโรงเรียนนะคะ ก็จะเข้าไปสืบว่าทกโกซมเนี่ยเป็นแม่มดจริง ๆ หรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ จะมีความแฟนตาซีเล็กๆนะคะ อารมณ์การเล่าเรื่องก็จะเป็นแบบนับๆเนิบๆนิดนึง ไม่ได้มีความตื่นเต้นหวือหวาอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะเล่าเรื่องผ่านมุมมองตัวละคร 2 ตัว ซึ่งก็คือคนที่เป็นนักสืบนะคะ กับอีกคนหนึ่งคือเป็นควีนของโรงเรียนที่หลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นตัวร้ายนะคะ ซึ่งการเล่าเรื่องแบบสลับฝั่งตัวละครทั้งสองฝั่งเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เห็นความรู้สึกนึกคิดพฤติกรรม สภาพแวดล้อมครอบครัวของตัวละครทั้งสองฝั่ง เราก็จะได้เห็นว่าอะไรที่เป็นต้นกำเนิดของพฤติกรรมของเด็กที่แสดงออกมาอะไรประมาณนี้นะคะ ความ relate กับเราก็คือว่าในสมัยที่เราเป็นเด็กมัธยมอ่ะมันก็มีเหตุการณ์แนวๆนี้เกิดขึ้นจริง ๆ ที่เราพลาดที่จะได้ทำความรู้จักกับใครบางคน เพียงแค่ว่าเราไปฟังเรื่องราวที่ไม่ดีของคนคนนั้นเข้ามา ซึ่งเล่มเล็ก ๆ เบาๆอย่างเงี้ยนะคะ วันเดียวจบนะคะ แล้วเราว่าคุ้มค่าที่จะอ่านนะคะ ก็แนะนำให้ไปลองหาอ่านกันดูนะคะ เล่มเดียวจบอ่านวันเดียวจบเลยค่ะ เล่มต่อไปค่ะจะเป็นใครกันที่หยิบฉันออกจากชั้นหนังสือค่ะเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยซาโกะไอซาวะนะคะ แล้วก็แปลโดยคุณปาวันการสมใจค่ะ เล่มนี้เป็นนิยายญี่ปุ่นนะคะ ดูจากชื่อเรื่องดูจากปกนะคะ ก็พอจะคาดเดาว่าเหตุการณ์นะถ้าไม่เกิดในร้านหนังสือ ก็เกิดในห้องสมุดของโรงเรียนใช่ไหมคะ ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับหนังสือแน่ๆแหละนะ ก็อย่างที่เราคาดเดานะคะ เล่มนี้นะคะเป็นเรื่องสั้นค่ะประมาณ 6-7 เรื่องอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มี setting อยู่ที่ห้องสมุดของ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งแต่ละบทเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กแต่ละคนนะที่มีปัญหาต่างๆที่แตกต่างกันนะคะ โดยที่มีคุณครูบรรณรักษ์ชิโอริเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือนะคะปัญหาต่างๆที่ว่าเนี่ยก็จะมีทั้งการเข้าสังคมนะคะ การถูกกลั่นแกล้งนะคะการถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำนะคะ การค้นหาตัวตนของวัยรุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ ตามสไตล์นิยายญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะแต่ละตอนก็จะเป็นเรื่องราวของเด็กแต่ละคนนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวโยงกันอยู่นะคะ ก็คือเป็นเด็กในชั้นเดียวกันนั่นแหละนะคะ ตัวละครทุกตัวในนิยายเล่มนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ มีความอนิเมะอยู่สูงมากๆ ตัวละครหลักทั้งเล่มนี้เป็นเด็กผู้หญิงทั้งหมดเลย เป็นแนวชีวิตประจำวันนะคะ เนื้อเรื่องไม่ได้หวือหวาไม่ได้มีความตื่นเต้นใด ๆ เลยนะคะ แต่จะเป็นแบบ feel good ค่ะ อ่านจบแล้วรู้สึก ใจฟูรู้สึกอิ่มเอมใจขึ้นมานะคะ key message หลักๆมันจะเหมือนกับเล่มนี้เลย ก็คือเขาจะพูดถึงปัญหาของวัยรุ่น ความสับสนในตัวเอง การค้นหาตัวเองของเด็ก สิ่งที่สังคมหล่อหลอมให้เขาเป็น การคบเพื่อน การบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าในเล่มนี้ปัญหามันจะเยอะกว่าแล้วก็ชัดกว่านะคะ ทั้งสองเล่มนี้ดูเผินๆจะเป็นนิยายที่ให้เด็กวัยรุ่นอ่านใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเรามองว่าผู้ใหญ่ก็อ่านได้ดีเหมือนกัน สิ่งที่ผู้ใหญ่จะได้จากสองเล่มนี้ก็คือ 1. การได้ย้อนกลับไปดูตัวเองในวัยมัธยมนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆเรื่องเลยแหละมัน relate กับเรามากๆนะคะ ตอนที่เราเป็นเด็กมัธยมเราก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน เราก็พยายามนึกว่าเราแก้ปัญหายังไงวะ ความโชคดีของเราก็คือ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอครูที่ช่วย support เราเหมือนกับในนิยายนะคะ แต่เราก็มีเพื่อนที่ดีมีครอบครัวที่ดีที่คอย support นะคะก็เลยทำให้เราผ่านมันมาได้เนาะ อย่างที่2ก็คือถ้าเราอ่านในมุมมองและสายตาของความเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย เราจะมองเห็นปัญหาบางอย่าง เราจะมองเห็นบางอย่าง ที่เดิมเรามองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ แต่ว่ามันสำคัญกับเด็กวัยรุ่นหรือเด็กในวัยที่กำลังค้นหาบางอย่างในชีวิตนะคะสิ่งที่ผู้ใหญ่อย่างเราจะทำได้ก็คือจะ support เขายังไง จะช่วยเหลือเขายังไง จะสร้างสังคมที่ดีให้กับเด็กวัยรุ่นได้ยังไงบ้าง ประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำให้อ่านนะคะ feel good เหมือนกันนะ ซึ่งบางตอนที่มัน relate มากๆอ่ะ มันก็ทำให้มนุษย์ป้าอย่างเราร้องไห้ได้เหมือนกันนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ เด็กสาวกับแมวสีขาวนะคะเล่มนี้เขียนโดยรอเรือในมหาสมุทรนะคะ ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Lily House ค่ะ ตอน Pre-order เห็นแค่ชื่อเรื่องกับหน้าปกนะคะ เด็กสาวกับแมวสีขาว แล้วก็หน้าปกเป็นเด็กนักเรียนนะคะ เข้าใจว่าเป็นเรื่องยาวทั้งเล่มนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องสั้นค่ะ อันนี้เนี่ยจะให้อารมณ์ที่แตกต่างจาก2เล่มนั้นนะคะ คือเล่มบางกว่าเยอะมากๆข้างในก็จะเป็นเรื่องสั้นอยู่6เรื่องนะคะ สิ่งที่แตกต่างจาก2เล่มก่อนหน้านี้ก็คือ มันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ความเจ็บปวดของผู้หญิงนะคะ ทุกช่วงวัยนะคะ ตั้งแต่มัธยมจนถึงวัยชราเลยนะคะ แต่ละเรื่องให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันชัดเจนค่ะ อารมณ์มันจะมีทั้งแบบเปรี้ยวหวานขมเผ็ดถือว่าครบรสมากๆนะคะ มีเรื่องที่ เราอินมากๆอยู่ก็คือเป็นเรื่องของหญิงวัยชราค่ะ ปกติแล้วถ้าเป็นเรื่องสั้นหรือเป็นนิยายรักอะค่ะ เราจะเห็นการได้สมหวังในความรักเป็นจุดสิ้นสุดนะคะ แต่จริงๆแล้วอะมันยังไม่สิ้นสุดอะมันจะสิ้นสุดกันก็ต่อเมื่อได้ตายจากกันไปอะค่ะ แล้วการตายจากกันอะมันเป็นการสิ้นสุดของคนหนึ่ง แต่คนที่เหลือมันก็ยังคงต้องใช้ชีวิตต่อไปอะค่ะ ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นเรื่องที่จะสะท้อนมุมมองคนที่ยังเหลืออยู่เท่าไหร่นักนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องราวของหญิงรักหญิงนะคะ แต่มัน relate กับทุกเพศแน่ๆนะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือ 3 เล่มที่เราแนะนำในวันนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ด้วยความที่หน้าปกมันเป็นนักเรียนหญิงอะหลายๆคนที่เป็นผู้ใหญ่อาจจะมองข้ามมันไปนะคะ แน่นอนกลุ่มคนที่เราแนะนำก็คงจะเป็นวัยรุ่นนะคะ แต่ว่าวัยผู้ใหญ่ก็อ่านได้นะคะ โอเคค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวันนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม หรือคอมเมนต์ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เรานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ